เที่ยวทุ่งนาครับ ไปเที่ยวทุ่งนาครับ บรรยากาศทุ่งนาครับ หัวยิ้มแย้มครับ บรรยากาศดีครับพี่น้อง บรรยากาศดีครับ บรรยากาศดีครับ พี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศตรงไหนตรงนั้น นี่ครับ ฝนก็ครึ้มๆ นะครับ ตก โอ้โห พี่น้องครับ พามาเบิ่งน้ำเต็มคลองครับพี่น้อง ฝนตกหลายมื้อครับ ครับ เต็มหมดเลยครับ คลองฝายคริสต์บ้านผมครับ ให้พี่น้องเบิ่ง ไหลเต็มท่อ ล้นท่อเลยครับ นี่ครับ บรรยากาศบ้านเฮา พืชผักสวนครัวกะเขียวขจีดีครับ นี่ครับ ปีนี้น้ำค่อนข้างที่จะหลายนะครับผม ครับ อุดมสมบูรณ์ครับ ทุกสิ่งทุกอย่างในปีนี้ก็ถือว่าโอเคครับ มะละกอกะดก นี่ครับพี่น้อง เบิ่งครับ อีสานบ้านเฮา มันก็ส่ำนี้ล่ะ พี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้อครับ ฝนมา น้ำเซาะไฮ่นาพังเบิด นี่ครับ แต่แม่นคักปีนี่ เขากะปลูกเขาไว้กะเซาะถิ่มเบิด เป็นคลองน้ำบักเลิกเลยครับ นี่เบิ่งพี่น้อง พุ้นนะ เสียหายหลายแสนเลยครับนี่ นี่ครับ เถียงนาผมเฮ็ดได้ก็อยู่ใกล้ๆ นี่นะครับ คันมาอีกนี่คือสิไปเบิดล่ะ คลองน้ำก็มานี่ สงสัยสิได้หาดินมาถมตันไว้แล้วล่ะพี่น้อง นี่ครับ พังเบิดแล้วครับนี่ ทั้งป่าอ้อย ป่าเขา เบิ่งดูนี่เป็นแอ่งเลยครับ จักจะได้กินบ่ได้กินดอกเขาก็ได้ปีนี้ นี่ครับ คลองน้ำไปเลย